นี่เดินทางมาจากกระบี่ครับ เอฟ ซี ท่านผู้ชมก็ไป ตรังครับ ก็แต่ไม่ถึงตรังถึงสีเกาครับถึงสีเการะยะทางก็ประมาณสัก เก้าสิบ สองกิโลครับท่านผู้ชมก็เดี๋ยวจะเข้าไปแวะ เพราะว่าตอนนี้ขับรถไม่ไกลไว้แล้วครับฝนตกหนักเลยนะครับรถทางก็เดี๋ยวจะแวะร้าน อาหารมุสลิมนะครับก็อยู่ข้างทางที่คลองพ้นนะครับก็จะมี พุงวัว กาแฟชารอนและก็ โรตีครับท่านผู้ชมเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวก็แวะ ทานก่อนเพราะว่าขับรถไม่รถเดี๋ยวจะ ทานชารอนเสร็จเดี๋ยวก็ไป ไปต่อแล้วนะครับเพราะว่า จากคลองพ้นไปสิเกาก็ระยะทางก็ประมาณสักสามสิบกว่ากิโลเลยนะครับก็คงจะไกล คงจะไกลพอสมควรฝนตกตกด้วยขับรถไม่ไหวเลยก็ต้องแวะนะครับโอเคเดี๋ยวจะแวะร้าน กาแฟร้าน ข้าวอาหารอิสลามที่คลองพลครับโอเค กับตอนนี้ก็เดินทางมาถึง คลองพลเรียบร้อยแล้วก็ได้สั่งโรตี ชารอน ก็เดี๋ยวได้ทาน เสร็จเดี๋ยวก็ได้เดินทาง ต่อไปที่เกาเหลานะครับจาก คลองพลไปที่เกาก็ประมาณสักสามสิบกว่าโล ก็ได้ทานจารอนเสร็จแล้วก็ได้เดินทางต่อโอเคนะครับเดี๋ยวมาทาน ชารอนกับโรตีก่อนนะครับ ไก่ได้ปั้นไปปั้นป้านมาครับมา มาจากกระบี่หรือมาจากภูเก็ตครับ ไปตรังไปหาดใหญ่นะครับต้องแวะมาร้านร้านนี้ครับร้านข้าว พุงวัวครับ มีร้านเดียวครับในร้านนี้เมืองกระบี่ครับ เมืองเมือง จังหวัดกระบี่ แต่อยู่ที่คลองพลครับท่านผู้ชม อืม โรตีหนึ่งโลก กาจารอน ได้เดินทางต่อครับต่อเรืออีกประมาณ สิบเรืออืม ตามใจทิปเลยครับ จะร้อนอย่าแรงพี่น้องเออ ป่านี้ด้วย ไม่กินข้าวที่ แต่ก็แวะกิน จารอนก่อน จารอน ครับ นะครับก็จะแวะแวะไปมาจากสงขลา ก็จะแวะก็จะรู้นะครับว่าร้านนี้ก็มีไข่ทุกคืนครับ นี่ต้ม พุงวัวกาแฟ ร้านตามสั่ง เรียบร้อยหมด อืม ลืมแล้วครับ ยำน้ำร้อนยิบก็เดินได้เดินทางต่อเรา ทำกินทำดูแลอาลามินแล้วครับก็ นะครับร้านนี้นะครับก็อยู่ ติดกับถนนสายหลักเลยอ่าสายหลักถ้าเรามาจากตรัง มาจากภูเก็ตกระบี่ แล้วก็มาถึงก่อนก่อนจะถึงลาดกองพลนะครับอยู่ซ้ายมือนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวท่านผู้ชมเลยนะครับ ร้าน มีโรตีมีพุงวัวปลอมเลยนะครับท่านผู้ชมเออ โอเคนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ มีกล่อมเลยนะครับนี่ นะครับก็จะมาจาก สงขลา อ่าสงขลาตรังก็จะแวะร้านนี้นะครับนี่ร้านบางก็มีกรอบมาเลยนะครับมีทั้งโรตีพุงวัวด้วยนะครับผมก็ได้เดินทางต่อเราไป